ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เราดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ สามทีมเอเชียเล็งจะคว้าธีราทรบุญมาทันเข้าไปร่วมทีม โดยกันนี้นะผมสามทีมเอเชียที่ว่านั้นจะมีทีมไหนกันบ้างนะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับโดยธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในกำลังหลักสำคัญในความสำเร็จของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมแชมป์เจลีกของทางญี่ปุ่นพร้อมกับถูกยกให้เป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายระดับท็อปของเอเชียกันเลยทีเดียวและล่าสุดก็มีสามทีมจากลีกชั้นนำของเอเชียนะฮะกำลังให้ความสนใจดึงตัวธีราทรคนนี้แบ็กซ้ายตัวเก่งของไทยไปร่วมทัพโดยก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับผมเริ่มจากหนึ่งนะฮะต้าเหลียน เอฟ ซี ที่ดังจากทางไชนีสซุปเปอร์ลีกลีกสูงสุดของจีนที่มีราฟาเอลเบนิเตสยอดกุนซือดังของโลกคุมทัพอยู่สนใจในตัวของทางธีราทรบุญมาทันมายืนอุดรอยรั่วทางฝั่งซ้ายเนื่องจากทีมมีจุดอ่อนทางด้านนี้และถูกโจมตีบ่อยครั้งจนกระทั่งเสียไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกันเลยทีเดียว ต่อมาทีมที่สองก็จะเป็นกียองนำทีมในศึกของเคลีกเกาหลีใต้ที่มีเงินหนาพอสมควรให้ความสนใจดึงตัวของธีราทรคนนี้ไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับทางฝั่งซ้าย ต่อมาทีมที่สามก็จะเป็นทีมของลีกออสเตรเลียแต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อมาว่าจะเป็นทีมใดที่กำลังสนใจในตัวของธีราทรคนนี้ด้วยเช่นกันครับ โดยทั้งนี้ทางโกอุ้มของเรานะฮะจะหมดสัญญากับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในปี สองพันยี่สิบสอง โดยสถานที่ต่อไปของเจ้าอุ้มนี้จะเป็นที่ใดต้องไปลุ้นติดตามกันต่อไปครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้โกอุ้มของเรานะฮะเนื้อหอมซะเหลือเกินในปีปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีของพี่อุ้มของเราก็แล้วกันนะฮะติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะฟอนตาเล่ลุ้นทำลายสถิติเก็บชัยเจลีกมากที่สุดณเวลานี้ โดยกันที่ผมทางคาวาซากิฟอนตาเล่นะฮะจ่าฝูงของศึกเจลีกลุ้นทำลายสถิติเก็บชัยชนะในเจลีกมากที่สุดหลังเก็บชัยชนะได้แล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมเทียบเท่ากับทางคาชิวะเบรโซและก็นาโกย่าแกมปัสเอสโดยยังเหลืออีกประมาณ ห้า เกมให้ได้ลุ้นในสั้นนี้ โดยควันหลงหลังเกมในศึกฟุตบอลเมจิยาสุดะเจลีกวันนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ประจำวันพุธที่ผ่านมาที่สนามคาวาซากิโทโดโรกิสเตเดียมที่ทางคาวาซากิฟอนตาเร่ทีมจ่าฝูงที่มีทั้งหมด หกสิบเก้า แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดเปิดบ้านรับมือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่มีทั้งหมด สิบเจ็ด แต้มจากทั้งหมด สามสิบสอง นัดรั้งอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนน โดยในเกมนี้เจ้าถิ่นและก็จ่าฝูงอย่างคาวาซากิฟรอนตาเร่นะฮะเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปได้สามต่อหนึ่งทำให้จ่าฝูงเจลีกหนึ่งในขณะนี้ทำสถิติเก็บชัยได้มากที่สุด ยี่สิบสาม นัดจากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดเก็บได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คะแนนซึ่งเทียบเท่ากับทางคาชิวะเรโซที่เคยทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด และก็นาโกย่าแกมปัสเอสที่ทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบ ซึ่งทางฟรอนตาเล่นั้นยังเหลืออีก ห้า เกมให้ลุ้นทำลายสถิติของทั้งสองทีม โดยในปี สองพันสิบ นาโกย่าแกมปัสเอสนะฮะลงสนามทั้งหมด สามสิบสี่ เกม ชนะทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป แปด ส่วนปี สองพันสิบเอ็ด นั้นคาชิวะเรโซลงสนามทั้งหมด สามสิบสี่ เกม ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป แปด นะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ฟอนตาเล่ก็ลุ้นทำลายสถิติเก็บชัยในเจลีกมากที่สุดในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ย้ายอย่างแน่นอนจับตาอนาคตหกแข้งต่างชาติตลาดรอบสองเดือนมกราคมนี้ โดยงานนี้ตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกรอบที่สองนั้นกำลังจะกลับมากันอีกครั้งในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งในตลาดรอบนี้มีนักเตะต่างชาติหลายคนอยู่ในสถานะที่น่าสนใจ โดยสถานะที่บอกข้างต้นคือมีโอกาสในการย้ายทีมนะฮะ เนื่องจากหลายๆเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นการไม่ต่อสัญญากับทีมเก่า มีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาแทนที่ หรือต้องจำใจอำลาทีมด้วยเหตุผลส่วนตัวนั่นเอง วันนี้เราจะขอพามาดูหกแข้งต่างชาติที่น่าจับตามอง ถึงเรื่องการย้ายทีมในตลาดรอบนี้ มาดูกันว่าจะมีใครกันบ้างครับ เริ่มจากนะครับผมคนที่หนึ่งกันก่อน ฮาร์บาร์ตี้ เฟอร์นันเดส กองหน้าชาวบราซิลที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับทางการท่าเรือ เอฟ ซี โดยสัญญายืมตัวและก็สัญญาฉบับปัจจุบันนั้นกำลังจะหมดลงแล้วในช่วงสิ้นเดือนนี้ พร้อมกันนี้มีรายงานมาว่ามาดามแป้งนายหญิงคนเก่งแห่งทัพเจ้าท่าเลือกที่จะไม่ต่อสัญญา เพราะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลมากกว่า สามล้านบาทต่อเดือนนะฮะในการต่อสัญญากับดาวยิงรายนี้ ซึ่งแม่หญิงคนนี้อาอาจจะมองว่าเป็นเงินในส่วนนี้มันมากจนเกินไปทำให้ตอนนี้อนาคตของทางแฮร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสกับการท่าเรือนั้นน่าจะจบลงแล้ว ส่วนในเลขที่สองคาดกันกันว่าทีมใหม่ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะที่มีอดีตเจ้านายเก่าอย่างโค้ชแบนคุมทัพอยู่นั่นเอง ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นเอวันโด ปาวลิสตากองหน้าชาวบราซิลที่ล่าสุดเป็นอดีตอันดูดดื่มกับทางสุโขทัย เอฟ ซี ไปแล้วนะฮะ เนื่องจากสัญญาที่กำลังจะหมดลงในช่วงกลางเดือนนี้ ไม่ถูกต่อออกไป ดังนั้นหลังวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เขาจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์ทันที และก็จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมประมาณหนึ่งในการลงเล่นกับทางค้างคาวไฟ เจ็ด เกม ตัวยิง หก นัดนะฮะ และก็สำรองอีกหนึ่งนัด ยิงไปสามประตู ทำให้ตัวของเขานั้นหอมขึ้นมาทันที พร้อมกับมีรายงานมาว่าณตอนนี้ก็มีอยู่ สาม ทีมที่กำลังตามขายขนมจีบเขาอยู่เช่นกัน ได้แก่ทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สมุทรปราการซิตี้ และก็โปลิศเทโร เอฟ ซี ซึ่งเขาคนนี้จะเลือกทีมไหนนั้นเร็วๆนี้น่าจะรู้เรื่องอย่างแน่นอนครับ เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็นสตีเวนรองเจลปีกกึ่งกองหน้าของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่มีข่าวหลุดออกมาแบบรายวันว่าเขาเนี่ยกำลังจะกลายเป็นอดีตกับทางราชามังกรนะฮะ เนื่องจากสัญญาที่กำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นปีนี้ไม่ถูกต่อออกไป โดยเบื้องต้นมีการนำชื่อของเขา ไปเชื่อมโยงกับหลายๆทีมดังของการท่าเรือ เอฟ ซี ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ซึ่งคาดกันว่ามีทั้งกำลังทรัพย์และก็พร้อมให้เขาเนี่ยไล่ล่าความสำเร็จในการล่าแชมป์ไทยลีกแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นยังต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตของเจ้าพ่อแอสซิสต์แห่งไทยลีกผู้นี้จะลงเอยทางไหน เจ้ามาคนที่สี่แดเนียล กราเซีย โตติ ต่างชาติตัวเก่งของทาง บี จี ปทุมที่คาดกันว่าเลกที่สองนี้ไม่น่าจะถูกส่งชื่อลงเล่นในฟุตบอลไทยลีกอย่างแน่นอนนะฮะ เนื่องจากการเข้ามาของเจโก้ หลุยส์ซันโต โดยโค้ชกองหน้าจากทางยะโฮที่กำลังจะมาเป็นสมาชิกใหม่ของทาง บี จี ในเลกหน้า ซึ่งจะมาแทนที่โควต้าของเขา ดังนั้นเท่ากับว่าโตติคนนี้จะกลายเป็นนักเตะที่ไม่มีทีมเล่น และก็สัญญากับทาง บี จี ที่จะหมดลงในสิ้นปีนี้ก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยต้องไปหาความท้าทายใหม่กันต่อไป ส่วนจะไปที่ทางไหนนะฮะแฟนๆแข้งสัญชาติสเปนรายนี้คงต้องรอติดตามชมกันต่อไปก็แล้วกันครับ มาดูคนต่อมานะฮะคนที่ห้านะผม เควิน อินเกรโซ ต่างชาติโควต้าอาเซียนของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยที่ล่าสุดนะผมเพิ่งจะยิงประตูในเกมที่เปิดบ้านถล่มระยอง เอฟ ซี ไปได้ ห้าต่อหนึ่ง นะฮะ แต่ด้วยสถานการณ์ที่เจ้าตัวนั้นไม่ค่อยจะปลื้มกับการเป็นตัวสำรองประจำทีม ทำให้เลกที่สองนี้จะย้ายออกไปจากถิ่นช้างอารีนาอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งคาดกันว่าสถานีต่อไปของแข้งทีมชาติฟิลิปปินส์รายนี้จะยังอยู่ในเมืองไทยกันต่อไป และอยู่บนเวทีลีกสูงสุดอีกด้วยนะฮะ แต่จะเป็นทีมไหนนั้นที่รับสัมปทานต่อไปนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปครับ เรามาดูต่อมานะฮะคนสุดท้ายคนที่หกนะฮะผม ยานิกโบลี่ กองหน้าของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่ล่าสุดสัญญากับทางราชามังกรนั้นกำลังจะหมดลงในเร็ววันนี้ และคาดกันว่าจะไม่มีการต่อสัญญาใดๆออกไปอีกด้วยนะฮะ เนื่องจากการพูดคุยกันไม่ลงตัว ทำให้หลังจากนี้น่าจะเป็นการนับถอยหลังของทางโบลี่กับทางราชบุรีแล้ว ส่วนอนาคตของเขาจะไปที่ทางไหนนั้น ตอนนี้ก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้นะฮะ แต่ที่พอจะพูดได้คือเขายังเล่นอยู่ที่ไทยลีกอย่างแน่นอน และทีมที่น่าจะไปใหญ่กว่าทางราชบุรีมิตรผลที่อยู่ในตอนนี้อีกต่างหากครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ แข้งตลาดนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้ ที่จะมีหกแข้งต่างชาตินั้นจะเปลี่ยนไปหมุนเวียนกันไปนะฮะ ของแต่ละสโมสร ว่าใครจะวนเวียนไปที่ไหนต้องรอติดตามดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มาริโอเสียใจ เมืองทองน่าจะมีแต้มยก แมนออฟเดอะแมตช์ในเกมนี้ให้กับท่านเปาไปเลย โดยที่ทางกุนซือใหญ่ เอส ซี จี เมืองทองนะผม รับเสียใจจริงๆนะฮะในเกมบุกพ่ายทางสิงห์เชียงรายเต็ดเป็นหนึ่งต่อสอง เชื่ออย่างน้อยที่สุดนะครับทีมเนี่ยน่าจะได้มีแต้มกลับไปบ้าน แต่นี่คือวิถีฟุตบอล หลังจากนี้ต้องไปปรับทีมให้ดีขึ้นเพื่อต่อสู้ในเกมต่อไป พร้อมยกตำแหน่ง Man of the Match นะฮะให้กับทางคณะผู้ตัดสินในเกมเกมนี้ โดยงานนี้มาริโอยูรอฟสกี้นะครับผมทางกุนซือใหญ่ของทีมกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนำลูกทีมบุกไปพ่ายกวางซงสิงห์เชียงรายเต็ดไปหนึ่งต่อสองในศึกไทยลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยเขาได้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมสิงห์เชียงรายด้วยที่ไปเล่นศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและขออวยพรให้ทางสิงห์เชียงรายนั้นทำผลงานได้ดีในรายการนี้ สำหรับในเกมนี้ผมเองก็รู้สึกเสียใจนะฮะเพราะว่าเราไม่น่าจะแพ้ หรือจริงแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราน่าจะเสมอหรือชนะเพราะจากวิธีการเล่นเราสามารถทำได้เราไม่อยากจะแพ้แต่มันคือวิถีฟุตบอล ส่วนเรื่องของ วี อาร์ ในฐานะผมนะฮะเคยเป็นผู้เล่นมาก่อนนั้นและก็ก่อนจะมาเป็นโค้ชเกมมี วี อาร์ นั้นมองว่ามันทำให้เสียอรรถรสของเกมไปเกมนี้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้ดีแล้วแต่ควรจะดีกว่านี้และผมเองก็รู้สึกแปลกประหลาดใจเรื่องของการใช้ วี อาร์ เพราะในครึ่งแรกที่ทางสิงห์เชียงรายนั้นระบบ วี อาร์ เสียแต่พอเราตีเสมอได้และกลับมาเล่นในครึ่งหลัง วี อาร์ ดันใช้ได้ซะอย่างนั้นและเราก็เสียจุดโทษไปมันรู้สึกแปลกๆไปไหมเดี๋ยวใช้ได้เดี๋ยวใช้ไม่ได้ ขณะที่จังหวะแฮนด์บอลจะมีเรื่องการดู วี อาร์ ก็สามารถทำได้แต่ว่าคนที่ตัดสินควรจะเป็นกรรมการในสนามแต่ผมไม่อยากจะพูดว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่อยากจะบอกว่ากรรมการในเกมนี้ตัดสินได้ดีและเป็นกรรมการที่ดีและหวังว่ากรรมการที่ลงตัดสินในเกมวันนี้จะตัดสินได้ดีในอนาคตนะครับและหากผมต้องเลือก Man of the Match ขอยกให้ผู้ตัดสินก็แล้วกันและสุดท้าย เราจะเล่นดีขนาดไหนนี่คือวิถีของฟุตบอลและเมื่อทีมแพ้ในฐานะโค้ชผมก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีและทีมงานจะนำไปปรับทีมให้ดีในเกมต่อไปเราต้องมองไปข้างหน้ากันด้วยนะครับ สำหรับทาง เอส ซี จี เมืองทองนั้นหลังจบเกมดังกล่าวทำให้รั้งอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนจากการลงสนามทั้งหมดสิบเอ็ดนัดมีอยู่สิบหกคะแนนโดยนัดต่อไปทาง เอส ซี จี เมืองทองนั้นจะเปิดบ้านพบกับทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เอานะผมเป็นว่าเป็นประเด็นดราม่าเล็กน้อยนะฮะนัดเมื่อคืนนี้ที่ทางเมืองทองนั้นก็พ่ายแพ้กวางซงสิงห์เชียงรายไปสองต่อหนึ่งเฉยเลยทั้งที่ว่าเกมนั้นน่าจะจบด้วยการเสมอกันไปด้วยซ้ำไปก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ